สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะช่องครูยายนิ เอ่อวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการตากกล้วยค่ะ ทำกล้วยตาก เอ่อเนื่องจากว่ามี กล้วย กล้วยตีบนะคะอยู่แล้วเครือหนึ่งแล้วมันก็สุกแล้วดิฉันก็จะ เอ่อปอกตากตากแดด อาศัยความร้อนของแดด เอ่อมันมีกรรมวิธีอย่างหนึ่งคือที่ถ้าไม่มีแดดนะคะดิฉันเคยรู้มาใช้ฝาอบปอกกล้วยแล้วก็ปาดใช้ฝาอบ เสียบไฟฟ้านะคะแต่วันนี้ จะตากแดดค่ะเพราะว่าหน้าร้อนนี่เดือนนี้เดือนเมษายนร้อนมากถึงว่าช่วงนี้มีคนเป็นโรค heat stroke เยอะ heat stroke ก็คือ การทนไม่ไหวในความร้อนของตัวเองใน ความร้อนของข้างนอก มันก็ เผาผลาญข้างในของเรานี่แหละให้มันร้อนอบอ้าวร่างกายก็ ปรับไม่ทัน heat stroke นี่แหละ มันก็จะขึ้นไปที่สมอง เลี้ยงร่างกายไม่ทันคือออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงร่างกายไม่ทันในหลอดเลือด แล้วก็จะ ช็อกในที่สุด ไม่ได้พูดเรื่อง heat stroke ค่ะวันนี้จะพูดเรื่องการตากกล้วยค่ะดิฉันจะทำกล้วยตากให้ดูนะคะ วันนี้คงจะได้หนึ่งกระด้งใหญ่อยู่กระด้งค่ะภาษาอีสานกระด้งก็คือ วัสดุใหญ่ๆที่เอาไม้ไผ่สาน ห่างๆเพื่อจะเอามาทำวัสดุตากกล้วยตากเนื้อตากปลาอันนี้อนุรักษ์กระด้ง ค่ะ ดูนะคะ นี่คะนี่ไงคะกำลังปอก ฉันปอกกล้วย เพื่อจะตากแดด กล้วยตีบค่ะพี่น้องคงหวานดีนะ เป็นการ ถนอมอาหารชนิดหนึ่งนะคะการตากกล้วยนี่ เราจะเอาไว้กินนานๆ ตากกล้วยให้แห้ง แดดเดียวก็คงแห้งพอดีพอดีเพราะว่าวันนี้แดดจัด การถนอมอาหารชนิดหนึ่ง ถ้ากล้วยเยอะๆเราก็ตากเอาตากแดดไว้แล้วก็เก็บแพ็คไว้ ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ เราต้องตากดูก่อนค่ะพี่น้อง ดิฉันปอกอย่างนี้ค่ะเพื่อความรวดเร็วปอกอย่างนี้นะคะ ต้องปอก ไม่ปอกไม่ได้หรอกค่ะกล้วยต้องปอกค่ะ แบบนี้นะคะ จะให้เปลือกเขาติดอยู่ในหวีก็ได้เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เปลือก เปลือกกล้วยนี้ดิฉันก็จะเอาไปลงในถัง ถังสีเหลืองก็ยัง มีความรู้ใหม่ค่ะ สำหรับคนที่ไม่รู้ แต่ดิฉันรู้นานแล้ว คือกล้วยตีบนี่มันจะไม่เหมือน ไม่เหมือนกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยชนิดอื่น เพราะว่ามันมีร่องสามร่อง มีสามกีบในหนึ่งกล้วยหนึ่งหนึ่งผลทำอย่างนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้ถ้าตากแห้ง แต่นี่มันลูกเล็กดิฉันก็จะตัดครึ่ง มันเป็นสามแฉกอย่างนี้ค่ะ เอามือเข้าไปอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นสามแฉกออกมาเองมัน เออ ผลหนึ่งมันจะมีสามชิ้น นี่นะคุณสมบัติที่กล้วยตีบไม่เหมือนใคร มันก็จะได้อย่างนี้เลย เห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ นี่ง่าย นี่คือคุณสมบัติของกล้วยตีบ ผลหนึ่งมันจะมีสามชิ้นเล็กๆอยู่ในนั้น <coughs> บางคนก็ไม่รู้นะคะ บางคนก็รู้แล้ว ก็มาเล่าสู่กันฟัง ผลที่ใหญ่ดิฉันก็จะทำอย่างนี้แล้วตาก เกลี่ยเกลี่ยออกตาก แต่ผลที่เล็กก็จะปาดครึ่งเลยนะคะ นี่คือความรู้นะคะ ความรู้ใหม่หรือเก่าหรือของใคร ที่ไม่รู้ก็รู้ ไปตากแดดให้มันแห้งง่ายๆ ถนอมอาหารอย่างดีเลย
เลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญมากสำหรับประชาชนเพื่อที่จะหลุดพ้นจากความยากจนที่ทนทุกข์ทรมานมานานนับสิบปีเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนนายกเปลี่ยนรัฐบาลเลือกพรรคเพื่อไทยแพทองธารชินวัตรถึงจะลงทวี
ปุ๋ยหมักทั้งปุ๋ยหมัก พูดถึงเรื่อง พูดถึงเรื่อง เอ่อ กล้วยตีบ มีบางคนที่ยังไม่รู้ รู้หรือยังคะว่ากล้วยตีบมีสามกีบในหนึ่งผล สามกีบในหนึ่งผล ถ้ายังไม่รู้ รู้หรือยังคะ หนึ่งผลมีสามกีบเด้อ กล้วยตีบ ไม่ต้องเอามีดตัดยาก เดี๋ยวจะไปตากกันนะคะ ดิฉันเคยตากแบบนี้เลี้ยงน้องมาแล้ว ใครโลกสวยก็จะอ้วก เชิญอ้วกเลย แต่ว่าเรื่องจริง เอาข้าวเหนียวเคี้ยวกับ กล้วยตีบตากแห้ง แล้วก็เคี้ยวนะ จะเลี้ยงน้องนะเนี่ย ถ้าแม่ไม่อยู่ก็ทำ แม่สอนนั่นแหละ เคี้ยวดีๆ แล้วก็ เคี้ยวให้แหลกให้ละเอียดยิบเลยค่ะปาก
ดรธนกรชัยกุลเบอร์สองพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะดูแลพี่น้องชาวยโสธรเขตสามด้วยความจริงใจหากพี่น้องให้ความไว้วางใจ
สสมาหาเสียง <laughs> เสียงเข้าเลย สสหาเสียง
พักชำระหนี้สามปีทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยราคาพืชผลทางการเกษตรจะดีขึ้นเหมือนเดิมค่าปุ๋ยค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาจะลดลงทันที
ช่วงนี้ช่วงหาเสียง อ่าพูดต่อนะคะ เอากล้วยตีบที่ตากแห้งนี่ ที่ถนอมอาหารที่แม่ตากไว้ที่เก็บใส่ถุงแล้วก็มัดไว้นี่ เอาออกมาเคี้ยวเลี้ยงน้อง สองกีบสามกีบต่อคาบ แล้วก็เคี้ยวใส่ข้าวเหนียวละเอียดยิบคาปาก แล้วก็ไปห่อใส่ใบตอง แล้วก็เอาไปหมก วันไหนไม่ได้หมกใส่ไฟ ก็เคี้ยวๆแล้วก็เอาใส่ปากน้องเลย อันนี้เรื่องจริงค่ะดิฉันทำมาแล้ว เลี้ยงน้องมาแล้ว เสร็จแล้ว เคี้ยวแหลกๆ ถ้าเอาไปหมกนะคะ หมกก็คือลักษณะอาการใส่ใบตอง ใบตองกล้วยนี่แหละ แล้วก็เอาไปหมก หมกใส่ไฟ อุ่นๆไว้หลายๆหมก พอน้องหิวก็น้องร้องน้องร้องไห้ แม่ไปทำงาน พ่อไปทำงานไม่ว่าง ก็เราหน้าที่พี่นี่แหละ เอา หมก กล้วยที่เราเคี้ยวข้าวเหนียวมาป้อนน้อง บางทีนะ หมกไปหมกมามันหอม พี่ก็กินเอง อันนี้เรื่องจริงดิฉันเคยทำมาแล้วนะคะ ตากตรงนี้ดีกว่า มีแดดแดดนิดนึง โอ้ ไม่นิดนึง ตรงนี้เลย ตากตรงนี้เลยค่ะบนบ้าน เพื่อลืมเก็บ เผื่อฝนตก แต่ก็แดดจัดวันนี้แห้งแน่นอน หนึ่งแดดก็เก็บได้ กล้วยนะคะ ตรงนี้กล้วย ดูไปดูมาไม่เหมือนกล้วยเนาะ เพราะว่าเรา เอามือแหวกแหวกเอาไม่ได้ตัด มันเลยไม่ตรงเท่าอันนี้ อันนี้ อันนี้ตรง แต่อันนี้เอามือฉีกฉีก อย่าลืมกดติดตามครูยายนะคะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ สำหรับคลิป ตากกล้วยตีบ ก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้นะคะมีความสุขทุกท่านทุกคนเด้อ ขอสวัสดีค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะสวัสดีค่ะ